ผมเนี่ย เป็นมือปืนมาก่อนทำให้เขามีอำนาจขึ้นใครใหญ่ได้เปรียบใครเล็กก็ปลาตัวน้อยยิงเขาไม่ตายเราก็ตายคนเราต้องใช้เงินคนจนคนหนึ่งทำไงแต่ให้ได้เงิน
วันนี้เราจะตายยังไงดี วางแผนการฆ่าตัวตายของผมครั้งแรกเป็นการผูกคอตาย อีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นวางแผนที่จะโดดตึกฆ่าตัวตาย รู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่ามีชีวิตอยู่ต่อไปทำไม
เขาก็เชิญผมเนี่ยขึ้นไปที่ห้องประชุม เริ่มพูดคุยกันใช้อารมณ์ในการพูดคุย ห้ามใครออกจากที่นี่ให้ปิดประตู ปิดโรงงานให้หมด เปิดกระเป๋าออกมาพร้อมกับอาวุธปืนครับ แล้วก็ทุบมาที่โต๊ะพระเจ้าจะให้ลูกลุกขึ้นมาสู้กับเขาใช่ไหม
เขาไม่ได้มีเวลาให้กับครอบครัวเลยทำแต่งานคือเรากับลูกไปไหนมาไหนด้วยกันกับสองคนตลอดจนกระทั่งมีเพื่อนเราอะมาถามว่าเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเหรอถึงขั้นบอกว่าแบบเราเลิกกันเถอะ
เรามองว่าเขาคือคนในครอบครัวที่ต้องเดินตามเรา ผมไม่ได้ออกนอกลู่นอกทาง เข้าใจว่าภรรยาจะเห็นจุดสำคัญตรงนี้ เราก็รู้สึกโกรธเหมือนกัน เอ๊ะเราแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมเนี่ย เป็นมือปืนมาก่อน เมื่อก่อนนี้ผม เที่ยวโหทำตัวเพย์บอยทำไงได้ให้ได้เงินเจอเพื่อนดีบ้างไม่ดีบ้างจนมาเจอเพื่อนที่เป็นมือปืนพอเพื่อนแนะนำไปก็ไปรู้จักนายรู้จักลูกพี่ใจถึงเดียวลูกพี่ชอบใจถึงซื่อสัตย์รู้จักบุญคุณคนเราจะเอาอะไรลูกพี่ให้หมดแหละนี่ผมก็กลายเป็นลูกโปรดอะลูกคนที่ว่าทำให้เขาแบบมีอำนาจขึ้นใครใหญ่ได้เปรียบใครเล็กก็ปลาตัวน้อยผมอยู่ซุ้มนี้ผมจะไม่ค่อยให้รู้แล้วว่าผมเป็นใครคนที่ให้เงินคนเนี่ยเขาจ้างคนเนี่ยบางทีเราไม่รู้ว่าเขาเป็นใครเช่ารถร่อนหาบ้านเช่าต้องขับรถตะเวนเขาออกซอยไหนใช้เวลาเดือน2 เดือนนู่นเนี่ยกว่ายิงได้ยิงเขาไม่ตายเราก็ตายทำเขาว่ามันบาปมันบาปรับงานมาแล้วคนโดนยิงกันไม่ตายเนี่ยเขารู้ว่าใครจ้างมาถ้าเขารู้ว่าเราเป็นใครอ่ะวงการเนี่ยทำไม่ตายเราก็ตายคนเราต้องใช้เงินอ่ะคนจนคนหนึ่งทำไงแต่ให้ได้เงินเงินนั้นอ่ะไปไหนก็ได้กินนู่นกินนี่ไม่ต้องไปมองใครผลสุดท้าย ที่ได้มามันก็พลาดจนได้จนมาเกมโดนจับลงในเรือนจำให้เก่งไงแต่ก็ไม่พ้นกฎหมาย
ตัวผมเคยคิดฆ่าตัวตายมา2 ครั้งครับ ความเครียดในการเรียน ความเครียดในการทำงาน แล้วก็การใช้ชีวิตครับ ต้องเรียกได้ว่าตัวผมเดินมาทุกวันนี้แทบจะเดินอยู่คนเดียวเลย มันทำให้ผมรู้สึกเคว้งคว้าง แล้วก็ไร้หนทาง รู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่าเรามีชีวิตอยู่ต่อไปทำไม เราทำอะไรอยู่ตอนนี้ เรา กำลังไปทางไหนเหมือนหลงทางแล้วก็กำลังเคว้งอยู่ในอะไรสักอย่างหนึ่งจนคิดว่าเราจะตื่นมาทำไมมาถึงช่วงหนึ่งมันเป็นช่วงที่เราเรียนกันเข้มข้นมากจนทำให้ช่วงนั้นผมเครียดแล้วก็เก็บทุกอย่างไว้คิดมากครับจนมันมีวันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ไหวแล้วผมเดินไปทางไหนผมก็คิดวนอยู่ในหัวว่าวันนี้เราจะตายยังไงดีเราจะตายแบบไหนให้มันเป็นข่าวผมก็ได้ลองวางแผนการฆ่าตัวตายของผมครั้งแรกเป็นการผูกคอตายก็แต่ว่าก็ไม่ได้ทำครับเพราะว่ามันไม่มีคาหรือว่าอะไรที่จะมาทำให้เราสำเร็จตามแผนได้อีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นครั้งที่ผมวางแผนที่จะโดดตึกฆ่าตัวตายครับก็ครั้งนั้นคือพยายามที่จะทำให้ไม่อยากให้เป็นข่าวหรือว่าใครรู้จักมากที่สุดครับให้เงียบแล้วก็อยู่ในช่วงที่มืดหรือว่ากลางคืนมากที่สุด
จากมีลูกค้ารายหนึ่งนะครับมาจ้างเราผลิตงานช่วงแรกเนี่ยก็ดำเนินไปได้ด้วยดีตามปกติแล้วก็มาถึงช่วงที่โควิดระบาดหนักมากๆในช่วงนั้นนะครับทางหน้างานเนี่ยเขาก็ได้สั่งให้หยุดของเข้าหน้างานในระหว่างนั้นเราก็ได้นัดกับลูกค้ารายนี้ว่าโอเคเราจะวางบิลมีการรับเช็คก็มีการนัดประชุมกันเขาก็ได้เชิญเราเนี่ยเข้ามาประชุมที่บริษัทเขาก็เชิญผมเนี่ยขึ้นไปที่ห้องประชุมเริ่มพูดคุยกันพร้อมกับใช้อารมณ์ในการพูดคุยแปลกใจว่าเอ๊ะวันนี้เขานัดเรามารับเช็คแต่ทำไมสิ่งที่เขาแสดงออกมามันไม่ใช่แล้ว แล้วเขาก็เตรียมเอกสารไว้มาให้ผมชุดหนึ่งเป็นเอกสารที่บอกเลิกสัญญาจ้างแล้วก็เป็นเอกสารอีกชุดหนึ่งมันคือใบรับสภาพหนี้ที่ต้องให้ผมเซ็นนะวันนั้นเรารู้สึกแล้วว่าเอ๊ะมันไม่ปลอดภัยแล้วเมื่อเราอยู่ตรงนี้ผมก็เลยหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมานะครับเพื่อที่จะบันทึกเสียงเขาก็เห็นว่าผมเนี่ยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาบันทึกเสียงเขาก็ยิ่งโมโหยิ่งมีอารมณ์เขาก็ตะโกนห้ามใครออกจากที่นี่ให้ปิดประตูปิดโรงงานให้หมดห้ามใครเข้าออกแม้แต่คนเดียวแล้วเขาก็ลุกออกไปจากโต๊ะเนี่ยหายไปแป๊บหนึ่งเขาก็หยิบกระเป๋าใบหนึ่งมาขึ้นมานั่งบนโต๊ะเขาก็เปิดกระเป๋าออกมาพร้อมกับอาวุธปืนครับแล้วก็ทุบมาที่โต๊ะแล้วบอกว่าให้ผมอะเซ็นเอกสารใบรับสภาพหนี้ถ้าไม่เซ็นเอกสารตอนนี้ก็ขึ้นไปเคลียร์เขาบนดาดฟ้าผมก็ตั้งคำถามกับพระเจ้าว่าพระเจ้าจะให้ลูกลุกขึ้นมาสู้กับเขาใช่ไหม
จุดชนวนแรกเริ่มมันเกิดจากการที่สามีของเราอ่ะเขาไม่ได้มีเวลาให้กับครอบครัวเลยทำแต่งานตอนเช้าตื่นมาเราก็ไปส่งลูกไปโรงเรียนแล้วตอนกลับเขาก็กลับมาหลังจากที่เราอ่ะนอนแล้วเป็นสามีภรรยาที่แบบไม่ได้คุยกันเลยคือเรากับลูกไปไหนมาไหนด้วยกันกับสองคนตลอดจนกระทั่งมีเพื่อนเราอ่ะมาถามว่าเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเหรอเราก็เฮ้ยเราสามารถอยู่คนเดียวได้โดยที่ไม่ต้องมีสามีแล้วใช่ไหมจนกระทั่งมาระเบิดเลยก็คือตอนที่เขาบอกเราว่าเขาเป็นคริสเตียนนะพอจังหวะที่เขาบอกเป็นคริสเตียนเราก็ยิ่งรู้สึกเราโดนทอดทิ้งเวลาของเราในวันอาทิตย์อ่ะมันหายไปอีกแล้วทั้งโมโหทั้งเสียใจ คือมีคำพูดอะไรเราใส่หมดเลยถึงขั้นบอกว่าแบบเราเลิกกันเถอะ
ในการใช้ชีวิตคู่เป็นการใช้ชีวิตบนพื้นฐานของหน้าที่ความรับผิดชอบ เราก็มี position ของการเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ต้องทำเพื่อครอบครัวหลักๆ ก็เป็นการหาเลี้ยงชีพ เพราะฉะนั้นเราก็จะให้เวลากับตรงนี้ค่อนข้างเยอะ ผมไม่ได้ออกนอกลู่นอกทาง เข้าใจว่าภรรยาจะเห็นจุดสำคัญตรงนี้ ผมมองว่าเขาอาจจะไม่ได้เข้าใจช่วงเวลานั้นที่เขาได้ตำหนิมาก็มีคำพูดหลาย ๆคำพูดที่ออกมาเนี่ยเราก็รู้สึกโกรธเหมือนกัน เอ๊ะเราแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ อีกความรู้สึกเราก็ยอมรับในสิ่งที่เขาพูดมา เราก็ทำอย่างนั้นจริง ๆ ละเลยเขาเราเอาตัวเราเองเป็นศูนย์กลาง แล้วเรามองว่าเขาคือคนในครอบครัวที่ต้องเดินตามเรา ในเวลานั้นผมอธิษฐานถึงพระเจ้าว่าทำให้ภรรยาของผม เบาลงมีโอกาสที่เราจะได้อธิบายหรือทำความเข้าใจกับเขาอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อนพาไปรู้จักพระเยซูเขาบอกให้ผมลองเชื่อดูแล้วชีวิตดีขึ้นตอนแรกผมไม่รู้เลยว่าพระเยซูคือใครเป็นใครมีตัวตนไหมผมไม่เข้าใจเลยนั้นทำไมเพื่อนถึงพาเข้าโบสถ์แต่ผมได้ยินชื่อพระเยซูแต่ไม่รู้ว่าพระเยซูเป็นใครคนไทยหรือคนอะไรไม่รู้เลยจนเข้ามาโบสถ์ปุ๊บมันเหมือนว่าผมได้อยู่สวรรค์นะแต่ผมรู้จักพระเยซูพระเจ้านี้ชีวิตผมเปลี่ยนไปเลยจากคนที่แบบขี้โมโหใครพูดแล้วไม่ฟังใจเย็นมีความคิดรู้จักให้อภัยรู้จักเมตตาทุกวันเนี้ยนาทีเนี้ยชั่วโมงเนี้ยผมไม่คิดที่กลับไปเลยเป็น มือปืนยิงเขาเนี่ยผมมั่นใจว่าพระเจ้าอะไถ่บาปผมแล้วล้างบาปให้ผมมาแล้วผมมือผมเนี่ยสกปรกร่างกายผมมีเหม็นเน่าเพราะว่าผมทำอะไรเยอะมากมายแต่พระเจ้าเนี่ยพระเจ้าเยซูเนี่ยเอาผมอะไปล้างบาปให้หมดแล้วให้ผมเริ่มต้นใหม่สร้างชีวิตใหม่สร้างวันใหม่จากที่ผมสกปรกมีสิ่งที่เลวร้ายพระเยซูเนี่ยเอาผมอะไปล้างบาปให้หมดแล้ว
เพื่อนผมคนหนึ่งเขาชวนผมมาโบสถ์ครั้งแรกตอนนั้นรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ผมไม่ได้คาดคิดไว้เลยว่าโบสถ์จะเป็นอย่างนี้โบสถ์จะมีการนมัสการโบสถ์จะมีการเทศนาจะมีการสอนอย่างนี้เมื่อผมได้มารู้จักกับพระเยซูนะครับพระเยซูได้ให้มุมมองให้โอกาสแล้วก็ให้แสงแห่งชีวิตของผมเป็นดวงไฟที่ส่องสว่างขึ้นมาครับแล้วตอนนั้นผมรู้สึกว่าพระเยซูเป็นผู้ที่จะช่วยให้ผมรอดสิ่งที่ผมทำอยู่ในอดีตมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีมากๆเป็นการไม่ได้รักตัวเองไม่ได้ให้ค่ากับตัวเองมากเท่าไหร่เมื่อรู้จักกับพระเจ้าผมรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่ามากขึ้นผู้คนคอยให้กำลังใจมีคนคอยช่วยเหลือทำให้ผมรู้สึกว่านี่แหละมันคือทางของชีวิตเราจริงๆ
หลังจากนั้นผมก็ต้องยอมเซ็นใบรับสภาพเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยออกมาจากจุดนั้นให้ได้ใน feel นั้นผมก็คงรู้สึกเหมือนพระเยซูตอนที่พระเยซูถูกจับมีความกลัวร้องไห้แต่สุดท้ายแล้วผมก็ต้องยอมผมไม่ได้ยอมเขานะครับแต่ผมยอมพระเจ้าหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ปล่อยให้เรื่องนี้เข้าไปสู่กระบวนการทางกฎหมายจนสุดท้ายศาลตัดสินมาว่าผมแพ้สิ่งของที่มันเหลือวัตถุดิบต่างๆพอมันหักล้างกันแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่ามันไม่ได้มากมายอะไรมันผ่านไปได้แล้วมันคลี่คลายแล้วมันดีขึ้นถ้าวันนั้นผมสู้กับเขามีการต่อสู้กันในที่ประชุมวันนั้นหรือบนดาดฟ้าเขาเนี่ยผมอาจจะจบชีวิตในวันนั้นเลยก็ได้แต่สิ่งที่ผมเลือกและตัดสินใจในวันนั้นเราอาจจะแพ้เขาในเชิงกายภาพนะครับแต่เรามีชัยชนะเพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่จะประทานความยุติธรรมให้แก่เรา
จนกระทั่งเขาก็ชวนเรามาที่โบสถ์ในใจตอนแรกเราก็คิดว่าอะไรทำให้สามีเราเปลี่ยนไปขนาดนี้ไปด้วยความท้าทายว่าไปดูซิว่าอะไรทำให้สามีเราเปลี่ยนไปปรากฏว่าไปครั้งแรกเอ้ยเราได้รับความรักจากที่นี่คนที่นี่คือแบบต้อนรับดีมากความรักมันถูกเติมเต็มหลังจากที่ทางครอบครัวเนาะได้มาเป็นคริสเตียนพอเรามาเชื่อพระเจ้าเราก็จะมีทิศทางการเชื่อที่ไปในทิศทางเดียวกันทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวมันได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันมากขึ้นทุกอย่างความรักทุกอย่างมันได้รับการเติมเต็มทำให้เรามีเวลาด้วยกันในครอบครัวมากขึ้นค่ะ
หลังจากที่เราทะเลาะกันผมอธิษฐานต่อว่าขอให้มีโอกาสที่ภรรยาผมจะได้มาโบสถ์ด้วยระยะเวลาไม่นานเขาก็ได้มาที่โบสถ์ผมก็สำแดงความรักพระเจ้าให้เขาเห็นผ่านชีวิตของผมผ่านการเปลี่ยนแปลงของผมเองผมก็ดูแลเขาในฐานะที่เขาเป็นคู่รักที่พระเจ้าประทานมาให้พระเจ้าเปลี่ยนใจผมให้รักภรรยาผมอย่างที่ควรจะต้องทำหลายๆเรื่องก็ทำให้เขาเห็นพระคุณพระเจ้าแล้วเขาก็เปิดใจต้อนรับพระเจ้าหลังจากที่เราได้เชื่อพระเจ้าแล้วพระเจ้าก็เปลี่ยนแปลงภายในผมเองแล้วก็ตัวภรรยาเรามีพระเจ้าเป็นศูนย์กลางโดยที่เรามีพระเจ้าเป็นศูนย์กลางของครอบครัวเรารู้สึกถึงการกลับมารักกันใหม่อีกครั้งหนึ่งทำให้ผมไม่ได้เคอะเขินหรือไม่ได้รู้สึกถึงต้องใช้สมองในการคิดว่าจะต้องทำหรือไม่ต้องทำโดยพระคุณพระเจ้าเมื่อเราเชื่อพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าทำให้เรากล้าที่จะแสดงความรักให้กับคู่ชีวิตของเราเนี่ยได้อย่างที่เราเต็มใจแล้วเราก็อยากจะทำให้เขา